สวัสดีค่ะ พี่กันเจ้าของสวนเห็ดกรรณิกาเชียงรายค่ะ หลายๆคนมักจะถามพี่ว่าพี่เรียนจบเกษตรมาหรือเปล่า ถึงได้มาทำอาชีพเพาะเห็ด พี่ก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าพี่เรียนจบคณะเทคนิคการแพทย์มา บางคนก็จะบอกว่าโห อย่างนี้พี่ก็ได้เปรียบอะสิ มีความรู้พื้นฐานด้านเชื้อรามาอยู่แล้ว ความจริงพี่ไม่อยากจะบอกเลยว่าความรู้ที่พี่ได้เรียนมานำมาใช้กับการเพาะเห็ดเนี่ยได้แค่เพียงเศษเสี้ยวเอง เพราะจุดสำคัญที่จำเป็นมากๆที่ต้องนำมาใช้มันอยู่ข้างในนี้ค่ะ ใจของเราซึ่งทุกคนน่ะมีเหมือนกัน บางคนก็จะบอกว่าโหแล้วพี่ไม่เสียดายอาชีพที่อุตส่าห์ได้เรียนมาหรอ ซึ่งข้อนี้พี่ต้องขอบอกก่อนว่าพี่ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยช่วยเหลือผู้คนมา 12 ปีเต็ม ซึ่งพี่ก็ถือว่าพี่ได้ทำหน้าที่ที่ได้เรียนมาได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ชีวิตพี่เมื่อเดินทางมาถึงทางแยกพี่ก็จำเป็นต้องเลือกสักทางหนึ่ง ซึ่งทางแยกของพี่ เกิดจากลักษณะงานที่ไม่สัมพันธ์กับเวลาของครอบครัว เช้ามืด พี่ก็เข้าเวรกว่าจะลงเวรก็มืดค่ำอาทิตย์หนึ่งได้นอนบ้านแค่2 คืน ไม่มีเวลาให้กับลูกสาวที่เพิ่งคลอด ไม่มีเวลาได้ดูแลเขา สุดท้าย พี่ก็เลือกครอบครัว ลาออกจากงาน หอบหิ้วกันมา3 คนพ่อแม่ลูก กะว่ามาหาอาชีพเอาดาบหน้าที่เชียงราย ไม่ต้องมีเงินมากมาย ไม่ต้องมีรายได้เท่าเดิม ขอแค่ให้เราได้อยู่ด้วยกัน ได้มีเวลาดูแลกันก็พอ สุดท้ายก็มาลงเอยที่เห็ด สิ่งเล็กๆที่ตอบโจทย์ชีวิตพี่ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในเส้นทางสายใหม่ เส้นทางที่พี่ไม่มีพี่เลี้ยง ไม่มีเพื่อนเพื่อนญาติญาติหรือคนรู้จักเคยเดินทางมาก่อน คลิปหน้าพี่จะมาเล่าให้ฟังถึงการผจญภัยในเส้นทางสายนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย